สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
ฮอดบ้านฮอดเฮียนพอดีค่ะบัดเนี่ยฮอดปุ๊บก็ขายปั๊บรถค่ะลูกค้าเพิ่นก็มาล้อซื้อเห็ดอยู่เนาะค่ะก็สิซื้อขายเห็ดสวยๆงามๆให้ลูกค้าไปหนึ่งไปกินค่ะพี่น้องเห็ดรวมค่ะวันนี้เห็ดดอกสวยอยู่นะคะ อันนี้ที่จริงเขาตัดมามันก็เป็นสีขาวเนาะค่ะพอมันถึงน้ำฝนฝนตกน้ำเขามันก็เป็น
เอาฝนตกห้ำอยู่หวะ
จ้าฝนตกน้ำเปียกหมดฝนตกน้ำเมามันก็เป็นสีดำเพราะว่าเห็ดท่านน่ะมันถึงน้ำแล้วมันก็เป็นสีดำไม่ล่าตัดเพิ่นนะค่ะเห็ดคานเห็ดหาดเห็ดรวมเนาะอันนี้เห็ดหน้าวัวนะคะ
จ้า
แล้วบ้ากันคัดกล่องมาละค่ะว่าเป็นหยังดอก <laughs> แต่ว่าเห็ดกินให้สุก
จ้า
เห็ดกินให้สุกเวลาอันนั้นเพิ่นมึงดูว่าเพิ่นจะแซ่บบ่พุ่นน่ะเนาะ
เดี๋ยวเป็นหนึ่ง
อืม
อืม
แซ่บ
เห็ดทานอันนี้บ่แหงพร้อมนี้จ้ะเห็ดทานไง
จ้า
ไอ้หูดำอยากกินเห็ดนาแลเห็ดนาไข่เ
นั่นแหละ
เออเห็ดไข่
ห็ดไข่ อืมเห็ดบ่ยายลอย มาซื้อเห็ดจ้า
แม่ เขาบอกเอายังบ่เอาอีก
เขาบอกเอายังบ่เอาอีกเอา
แสดงว่าเราบ่มักเห็ดไปเลย
โอ
เรียบร้อยจ้าโอ้อันสอนเห็ดเพิ่นได้เห็ดเจ้าแรกได้มีเจ้าอันงามๆอืม
้ เห็ดครับเห็ด
ซื้อให้ผู้นี้เกิน ซื้อเห็ดจ้าอาจ้าหกคูณสิบสี่ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะเอาเมือรถบัสจ้าเอามา
ห้าสิบครับ
เอาหมดไปเลยจ้ะ
ใส่อีกเนี่ยนะ
ใช้อีกครับสิบบาท
เอาเมิดเอาเมิดดอกกีกีนุ่มๆนี่ได้เอาเห็ดข้านี่ก็แถมกันไปน้ำเด้อจ้า
จ้ะ
ข้าเนี่ยมันก็บ่เผ็ดหลายดอกเนี่ย
จ้ะ
ข้าน้อยโอ้ยถุงก็น้อยพูดเนาะค่ะให้เพิ่นก็ได้พูดนะ
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แอกหมานเลยแล้วจ้าให้ถุงไปทาลูกค้ากันบัดเนี่ยเอาอันนั้นมาเธอทานโดนฝนนี่ไม่ไหวเลยค่ะก็จะว่าเห็ดสาวสาวเห็ดนุ่มๆอันนี้ตัดออกมามาถือฝนโอ้โอ้ดอกงามๆเขาก็ไว้โซหน้าถุงเห็ดหาดไปใส่บัง
หาที่ลุม
เห็ดหาดเห็ดหนางัวเนาะเบบีนี่
อืม
เอาแต่เห็ดแซ่บนี่อืม
เห็ดแซ่บดิหนูซื้อแล้วจ้า
เอานี่เอาให้อีก
เห็ดหน้าอ่อน
เอาจากถุง
กูน่ะอู้งามขนาดหลายๆเห็ดหน้า
เอามาเลือกเอาค่ะ
นี่งามนี่นั่นแซ่บนี่เนี่ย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 
อ่อนแซ่บกันเห็ดไข่
นี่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 เอาเลย
เนี่ยเนี่ยเฮ็ดอันนี้แซ่บ
อุ้ยเห็ดนั่นก็ดอกอ่อนเถอะ
น่าเลียนี่นะ
มีแต่ดอกนี่มันถือฝนซื้อที่เนี่ยไหมฝนตกมันก็เลยดำหมด
ตัดหัวไม่ได้ไป
สี่คนเนี่ย
เอาแต่ยังแต่มันก็ไม่ได้ละหญิงเอาจากโหล
ปนกันจ้าสาวเออ
สิขายเป็นโหลให้แต่ว่าเห็ดฉันมันมีดอกเถาเด้มือนี่
เอ๊ะมิจะเห็ดแซ่บอืม
อือ
นั่นเด้น่ารัก
ยังเลยนะ
แต่เห็ดแซ่บ
ฮะ
เห็ดหลวมซื้อจากสองถุงมัน
มึงคืนนี่นะ ถุงเดียวอ่ะ
ไปไปไปเอาถุงเดียวบ่ได้หลายนะ
เอาสองถุงแล้วค่อย
เอาสอง
สองถุง
อิ่ม
ถุง
บ่เขาจะไปกินคนเดียว
มันค่อยอิ่ม
เขาไม่รู้กินน้ำ
เอา
อุ้ยเฮ็ดไปกินไอ้
ถอนสี่สิบบาทกับพอได้ถอนเอานะ
ถอนเอา ถอนเอากัน เอาร้อยหนึ่งคือเก้าหันละ
โอ้ยเอาสองถุงเจ้าไปหมูกินน้ำนะเจ
บ่แม่มาซื้อเห็ด
ซื้อเห็ดจ้า
มาซื้อเห็ดดินเห็ดนาแล ไม่พานยาซื้อแล้วบน
วันละอย่างเลย
อ่าจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้หมองนั่งคือใช่ล่ะ
ได้สี่ถุงแล้วพี่น้องบ่มีหม่องนางนางขายอยู่นี่เอ้ยจุดนี่ขายดีได้เมื่อวานนี่ซื้อเห็ดไปหนึ่งจ้า เด้มันกับเบิกเบิกเบิก
อันเดี๋ยวหลังก้อนไปเลี้ยว
<laughs> อันนี้นะเธอว่าเก็บรถไปหล่ะถ้าเป็นเธอเก็บรถเนี่ยสิว่ามันบังเนาะเนาะขายอันนี้เราเอารถไปเก็บซะนะเธอ
เออมันบังรถแล้วไง
มาแล้วลูกค้าเลี้ยวแล้วครับ
เบิ่งรถนะ
ค่ะเลี้ยวแล้ว
รถไก่เด้มัน
เนาะไอ้เนาะดอกงามอยู่มือนี่
ฟ้า
ดอกไม่ได้ดิบแต่เสียบครับ
เต็มถุงละน่ะ
เออเอาพออีกแล้วบ่าวนางฝนเธอบอกฉันเนี่ยเด้อแถมเป็นเพิ่นอีกแน่เอา
เอาใส่อยู่
เลือกเอาเด้อจ้าอันนี้
เลือกถุงเลือกเอาเลยครับ
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
ถุงนั้นหลายๆก็มั่วน่ะ
ถุงหกคูณสิบสี่ ถุงง่ายอยู่จ้าเลือกเอาโลด ไปหนึ่งแซ่บๆอีแต่เห็ดปนกันเห็ดแซ่บอยู่ดอก
อืม
อืม เพราะว่าเพิ่นขายอันหกคูณสิบเอ็ดอันนี้ขายหกคูณสิบสี่โลดจ้า
ถุงละห้าสิบสิ
ครับถุงห้าสิบ
มันมือมาห่อนมาอยู่อัน
ค่อยเอามาให้ค่อยก็ได้
อ่ะเอาเป็นห้าสิบบาทกัน
จ้า <laughs> นะจ้าสิมีเงินซื้อของปะเนี่ยเอาไปก้อนก็ได้ต่อกันไม่ค่อยร้อยนึงอ๋อปะเอา
อ๋อ
ป่ะ
ไปซื้อไม่กินอะไร
<laughs> ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะบอกในหูดำเก็บรถค่ะน้ำตาจะเสริมแพ็คเฮ็ดเนี่ยไป คุณน่ะ
ยายอัน ยายหวี
จ้า
ยายไปหาเห็ดบ่ คือบ่ชวนมา เป็นเพื่อนกับยายหวี
บ่ได้ บ่ได้ไปหาบ่จ้า
หาใส่เห็ดเห็ดเอาข้าคอกบ่ได้กิน
เห็ดมันอืดปีนี้น่ะมันยังบ่ฮอด
ผมเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ถุงละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทจ้า
เอาอยู่ห้าสิบบาท
จ้าหกคูณสิบสี่เลยมือนี่
นี่ บ่
จ้าเห็ดอัน
โอ้ยรถสิโซนแล้ว
ทานน่ะมันถือฝนเด้อจ้ามีแต่ดอกนุ่มๆแน่ มันนั่นถือฝน
บ่มีเห็ดเพื่อนตัว
บ่จ้าอ่อนเห็ดมันก็มีเห็ดดินเห็ดนาแล เห็ดอันนี้เห็ดกอก็มีเห็ดข่าสามสี่ดอกนี่สินะจ้าถุงหนึ่ง
บ่เออเอาจ้ะ
คุณน่ะ
กินอยู่
อืมงามนี่
จะอ๋อพ่อใหญ่พ่อใหญ่แห้งบ่กินนั่น เนื้อ
อ๋อจ้า
เป็นหนึ่งครับหนึ่งแก้วน้ำส้มครับแกงครับ
เป็นหนึ่งไปแกงได้เหมือน
ไปอ๋อแคนแคน
โอ้ไปโอ
เด้เราไปอ๋อผู้ลังคนเพิ่นก็มาอ๋อจังมา
อ๋อแคนแคน
ล่างดีๆละอ๋อคือจังเขาเขาอันหยังก็เขาแกงกันเขาแกงกันแกงมันนั่นเนาะไม่งั้นกระโดด
อัน ไปหั่น เอาเบิ่งเฮ็ดข่าก่อน
จ้าเห็ดข้าน้อยปนไปน้ำแน่แต่ว่าหนาถึงกับมีแต่เห็ดแซ่บๆจ้า
เอา ละร้อยนะ
แล้วก็เห็ดทาน
โอ้ดูว่าดีนะ
<laughs>
คนขยันไม่มีวันอดตาย
จ้า จ้าขยันน้ำกันนั่นล่ะปานว่าแม่บ่ดูเนาะ
แม่แม่ แม่นคือ โอ้ยวิ่นตายเลยแม่ก็จะว่ามือหนึ่งมือสั่นมาดีเอาหาลงไปเงินนี่บ่พด
เนาะ
หาลงไปหาตัวน้อยเท้าใหญ่หาจน
อีหลี
จนเท่าวันนี้หาจนตายพุ่นละเด้
มีผู้ใดว่า
อบ่ซั่นให้กันโพดนะ
มีผู้ใดว่าหยุดมีผู้ใดหยุดหาอยู่บ่สะดอก
อัน
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่
ฮ้อนฮ้อนจังว่าบ่หนูน่ะ
ก็ยังว่าอู้ฮ้อน
บ่ได้ไปเก็บละเตีย
หายหาย แย่งแล้ว
ขอบคุณค่ะทอนอีกสิบบาท
ครับ
แย่งจ้ะ
ทอนสิบบาทค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
จ้า มึงดูบัดนี้แม่ค้านั่งอยู่ในรถถือถือบ่ได้
จะได้หลายเนาะ
ซื้อเห็ดไปหนึ่งซอยนะจ้า เห็ดแซ่บๆเบิ่งสิได้เขาได้เขาได้จักร้อยเลยเนี่ยเธอมื้อนี้น่ะ
นับ
เห็ดคือหมดแล้ว
แต่เห็ดงามมื้อนี้เห็ดแซ่บ
ได้เห็ดงามด้วยได้เห็ดงามแต่มันก็ขายง่าย การขายเห็ดเขากะเรียบคันได้เลี้ยงซิมก็โอเคอยู่พี่น้องเพราะว่าเขากะ ได้ค้ากันให้เพิ่นเนาะมันก็ได้ขายกินซ้ำกันค่ะ
อ้าว
ได้เห็ดนานแล้วโอ้แต่ ดำๆนั่นมีแตลอกนุ่มๆนี่น่ะแต่ว่ามันถือฝน นี่สิอยู่เถิงนี่ก็เห็ดนาหลอกนาแลมาดิเนี่ย
เออ
อืม นี่เด้
ไปกับไผ
นึกแต่เห็ดนาแลเมิดเนี่ย ไปกับอัน
ไอ้สัก
นี่ไปสามคน
งานแล้วอยู่ไหน
เห็ดดำพร้อมเห็ดนาแลเห็ดหยังกับผสมกัน
ไปฆ่ากันแล้วบ่
ฆ่ากันแล้วครับ
จ้า ไปขายของไหม
ไม่ ขายของมาแล้วค่ะ
อ่า
เอาถุงเดียวก็พอแล้วค่ะถุงเดียว
จ้า
ไม่ค่อยมีอะไรกินหรอกผู้เฒ่าไม่ใช่ผู้เฒ่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเออ เออ
รีบไปไหนครับ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ไปเลาะใช่ไหม
ย่าจะเอาตังค์ให้
อ๋อ มันร้อนเหรอครับ
เอา เลือก
ไปขายเห็ดกับแม่เฉิมไหม
แพ็คได้เรียบร้อยแล้วทีเถอะ
อ่า อันนี้ใบร้อยเหรอคะ
จ้า
ไม่ค่ะกับเห็นหงค่ะ <laughs> หัวตะหอดค่ะขายเห็ดย้ำคำ
ขายคำขายมืดก็รอโพด
ขายคำขายมืดเนาะ
เพิ่
ขอบคุณ
เพื่อนได้ใส่
นพลคน
ครับ
ตู้เย็นไว้ล่าง
มันกินแล้ว ขอแบ่งยี่ได้บ่
ขายยุ บ่ได้มันบ่มีเหรียญคือเก่าได้ปะเนี่ย
เออเหรียญชั้นนี้ค่ะ ขอขอเธอเอามาหกจ้ะ
เป็นหกเนาะเอามาให้หนูสิบ
จ้ะ
ไปครับ
อ่า
ครับบาย
คุณน่ะ
อืม
มันเลือกเอาเนี่ย
เต็มอยู่
ได้แค่นี้ละมือเนี่ย เห็ดแซ่บอยู่จ้า มันถือฝนถือหยังไปเหมือนกันยังก็ดำไป แซ่บอร่อยอยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาหาเลาะขายเห็ดพี่น้องกอกหัวตะเลี้ยวค่ะ ซื้อเห็ดจ้าเห็ดไปหนึ่งจ้าเห็ดไปหนึ่งไปแกงจ้า แม่ป้าเบ้าเห็ดมาแม่ป้า เห็ดป้างามงาม เดี๋ยวไปให้เบิ้งอยู่บ้าน ขอบคุณค่ะ
ครับ
ย่างขายเห็ดเห็ดมือเนียนขายอยู่ได้ดอกเป็นดอกอยู่ค่ะ
เลย
ไปอันขาเมียนรถก็กกอกอยู่หันไปไม่ไง
ไปครับ
ก็บ้านหาเจ้าอยู่บ้าน มึงหวานนี่บ้าอ่าขอบคุณค่ะ เห็ดหลวมเห็ดตาลเห็ดดินนาแล คือใบหนึ่งไว้แกงจ้ากระแดงอุดหนุนสองถุง
ถุงมันยังไงล่ะ
ถุงห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
เอาสองถุง
จ้า
เลือกก่อนเลยครับ
เลือกเลยนะจ้า
มันจะเห็นแซ่บๆผมมันนี่
อันถุงหนึ่งถุงหนึ่งมันเหมือนกันดอกน้อยหลายแล้วมันสียุบยุบเพิ่งตรงขึ้นหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นดอกน้อยๆเพิ่นเลือกเอาแล้วจ้ะ
มันเป็นดอกกีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปส่งไม่ใกล้ไปเนี่ยค่ะกับสิพอดีเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นกะ ซอยซื้อ
เอาเลยครับ
ซอยซื้อกันค่ะ
ไปเถอะ
ไปค่ะ
เถอะ
ไปเอาไปน้ำเสนอให้ไม่ใกล้เนี่ยเราสิบ่ได้กินเด้ คุณน่ะ
ครับ
ไปเอาไม่ให้
นะ ทีหนึ่งไว้กิน
ถุงได้ละเอา
ทีหนึ่งไว้ไหม
อืม
ไม่ไกลเลยนี่ได้เอาไว้แล้วเออข่อยแถมเห็ดให้เจ้าอีกกันลืมขาวก็จะแถมเห็ดเพิงให้เจ้าเด้
โอ
ต้มอิ่มปะเนี่ย
้
เอาเอาอีกเนาะค่ะ
หลายๆโหลด
ห่วย
หลายๆรวดเอา
<laughs> เออเอา
ซื้อเห็ดกับแถมน้ำไม่ให้ค่ะเอาแถมเห็ดอีกก้อนค่ะเห็ดก็ยังเหลืออยู่ เอาเห็ดเพิงหวาน
ใส่น้ำกัน
เห็ดเพิงแดงค่ะ
ใส่ลงไป
กดลงไปเอาอีก
เอาอีกปะ เห็ดเพาะเอาเอานี่มดนี่ไปล่างเอาค่ะ
เออเอา
เทลง
นี่ค่ะเอา
เอา
เออ
โอ้
อ่ะยังเหลืออีกดอกหนึ่งค่ะตาค่ะ
ไม่ได้เก็บหากินที่บ้านนะครับ
<laughs> เราก็อยากไปน้ำยุบบ่อยากมาอ้างแล้วดิเราอยากไปปีนา
ไป
ค่อยวีด
ยุดีมีแฮง อืม
คือไปดอน
ได้ไปน้ำกันค่ะ
ดอนเลย
ไปคืนภูกระบาปีนี้เนี่ย ทางนี้ไฟใหม่มดกับบ่ไปเพิ่นได้บ่ซั่น ขายหมดแล้วค่ะขายเห็ดหมดแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งหลายได้เนาะค่ะเอาไปฮอดหนาเขาก่อนกลับบ้านมึงเข้าของทุกคนเนี่ยพี่น้องเต็มรถค่ะ ตะกะตอกกระตา ไปค่ะกลับบ้านหนาเขาเอามือตึบ มาออดเฮียนละเอาบัดเนี่ยนี่หยังบัดเนี่ย <laughs> เอ้ยแม่อย่าเพิ่งถอดจากคือไตขือแท้ สวัสดีครับหรือยัง
หลานใจให้สวัสดีจ้า สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับอินชอนทำอะไรย่าตะกี้นี่น่ะต่อสู้กันเหรอ
ต่อสู้กัน
อ่ะทำใหม่สิ
อารำใหม่ให้
อ่ะต่อสู้กันเลยใครจะชนะอ่ะ
อ่ะต่อสู้กันใหม่ อ่ะ
ให้ เอฟ ซี ดูว่าใครจะชนะ
อายุนี่
เอ๊ะอืมกดคอกันเลยกดคอกันเลยอ๋อนั่นว่าแล้วแม่ต้องแพ้จังมาคุณอ่ะ <laughs> เก่งมากเลยอ่ะหนูลองใส่สิ
หนูใส่สิลูกหนูใส่สิ
โอ้คือเดี๋ยวว่าอาหารมาเบิ่งเด้อหันกล้องมาเร็ว
อาหารหันหันไปทำไม
โอ้
ใส่
แล้วแล้วพี่น้องขายเมิดแล้วค่ะแล้วแต่หน่อไม้เนาะสะสมกับสิมาต้มใบอยุดอกค่ะอยากกินอยู่หน่อไม้เฮากะบ่ค่อยได้ไปหาแต่ว่าก็มีหน่อไม้กินอยู่หั่นคิดอยากเนาะหน่อไม้ไล่พี่น้องนั่นล่ะ
แม่นครับ
อัน ทั้งหมดเฮาก็ได้เท่าไหร่กันเธอเท่าไหร่กันเจ็ดร้อยสิบบาทเนาะ
เจ็ดร้อย
ได้เจ็ดร้อยสิบบาทอยู่มื้อนี้มื้อนี้ได้เฮ็ดเป็นดอกเด้อพี่น้องเด้อซ้อมเบิ่งพี่น้องว่าเมื่อวานนี้สะสมได้เฮ็ดหลายกว่าเด้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันได้เห็ดขาเยอะ เห็ดขาเยอะแหละสะสมกับขายเห็ดค่าถุงละสามสิบนึงแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานนี้มันก็เลยได้เงินหน่อยแต่ว่ามื้อนี้เขาได้ตั้งเห็ดงามบัดเนี่ย
เฮ็ดแซ่บ
เห็ดทานเลือดเขาก็ได้เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มเห็ดเขียวเห็ดนาเขียวเห็ดก้อยังเขาก็ได้นะคะมื้อนี้ได้เงินหลายกว่าเด้อค่ะพี่น้องมานี่ได้หกร้อยบาทห้าร้อยกว่ากับหกห้าร้อยหกสิบนึงเนาะมื้อนี้ได้เจ็ดร้อยสิบบาทค่ะ เอาละเนาะค่ะเดี๋ยวอยู่ดีมีแหงสาวเสริมพักเมื่อยพักผ่อนละกะมือหนามือไหนสิพาพี่น้องไปอีกค่ะจากพี่น้องมวนน้ำบ่รู้แต่ว่าสาวเสริมม้วนมวนค่ะขานี่แทบจะบ่มีพลังแล้วแต่ว่านั่นอันจิตใจจะไม่มามวนหลายเนาะค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
เบานะสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ